ขาวพี่น้องผาขาว อืมผาขาว ภูผาสวยรวยความสุขที่อำเภอผาขาวพี่น้องเอ๋ยอู้ผ้าฝ้ายงามเด้อผ้าขาวนี่เด้อ ผ้าฝ้ายครับผ้าฝ้ายผาขาวครับผม โอ้ยมาพ่อแม่อีกแล้ว เอ๊ะคุณแม่เอรวะคุณแม่ผาสวรรค์ครับผาสวรรค์ครับผม อันไฟในโน้ตโกคาติแม่
จ้าน้องนกข้ากับผาสวรรค์น้ำกันจ้า
อันนี้ไม่ละจ้า
โอ้อันนี้โน้นกกคาผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติโนนกกขาผาขาวครับผม
ผาสวรรค์ ผาสวรรค์อยู่ด้วยกัน
โอผาขาวกับผาสวรรค์อยู่ด้วยกัน อืมอันนี้ผ้าผ้าไหมผ้าไหม
อันนี้ไหมแม่นบ่จ้า
ผ้าไหมของ ผาสวรรค์เป็นส่วนใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมผ้าไหมนี่ผาสวรรค์ครับผมผ้าฝ้ายโนนกกคาลูก ลูกค้ากำลังจะมาเยี่ยมชมครับเยี่ยมชมผ้าฝ้ายโนนกกขาผ้าไหมผ้าไหมผาสวรรค์ ย้อมธรรมชาติพี่น้องย้อมธรรมชาติคุณนะ คุณนะ อืมผ้าฝ้ายสวยงามมากครับผ้าฝ้ายครับผม อืม อันนี้ไฟหรือไหมเนี่ยแม่สีฟ้าเนี่ย
ฝ่ายจ้า
ไหมจ้า ไหมครับผม อันนี้ก็ฝ้ายอืม โอ้ทางด้านด้านหลังมีธงธงยามก็มี ธงพายครับธงพาย อืมสวยงามครับผมผ้าพันคอ หมวก อืมแปรรูปก็มีพี่น้องมาเบิงเด้อมาเบิงเด้อของผ้าขาว ผ้าขาวผ้าสวรรค์อยู่นำกันพี่น้อง สวยงามมากบุญนะ โอ้ผ้าไทยเลยนี่ งามจริงงามจริง อืมอันนี้สีน้ำเงินพี่น้องสีน้ำเงิน สุดยอด อันนี้ผ้าสเลนเด้อนี่ผ้าสเลนเด้อ <laughs> เสียแปรรูปแล้วก็มีพวกผ้าสิ้นสำเร็จตัดแล้วก็มี เอออันนี้สุดแสกก็มีเสียน้อยเสียน้อยก็มีพี่น้อง เสียอิงใส่เสียอิงหัดนมอ่อนตอนนี่ลายผ้าสวรรค์นี่นะ ผ้าไหมลายผาสวรรค์สิ้นผ้าลายผาสวรรค์เป็นลายประจำของหมู่บ้านกลุ่มผาสวรรค์นี่นะ เนี่ยเขาเอิ้นว่าลายบันไดสวรรค์ ก่อนนะคุณนะคุณนะ งามเก่งงามเก่ง สุดยอดครับสุดยอด สิอยู่สิอยู่ฮอดเมื่อแล้วว่าละแม่นี่นะ
ก็คิดว่าสิอยู่จ้า
<laughs> เฝ้ามาเด้อพี่น้องเราคิดว่าสิอยู่แล้วบ่แน่ใจเด้อพี่น้อง
บ่มั่นใจปานใดนะ
อืมฉะนั้นเราส่งต้องมาซื้อให้เราหลายๆพี่น้องเราจังสิอยู่จนงานแล้ว
จ้าเฝ้ามาเด้อ
เฝ้ามาพี่น้องเฝ้ามาเด้อ โอ้ผ้าไฟนี่
เยี่ยมชมมาชมผาฝ่าย
มาเยี่ยมมาชมดู ได้ไม่ซื้อไม่ว่าครับมาเยี่ยมมาแวะชมดูได้ครับผม แม่นหยังนี่แม่
ตุ้มหู
ตุ้มหูก็มี ตุ้มหูก็มี โอ้ย จะแม่นเฮ็ดหลายอย่างให้เนาะ <laughs>
เอาหน่อยๆนักเรียนจ้ะ
โอ้น้อยหน่อยนักเรียนฝากขายว่าซั่นอีแม่ว่านั่นนะ สุดยอดครับผม นี่คือซุ้มของผาขาวครับผม ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณ มีอะไรนำเสนออีกไหมครับคุณแม่ <laughs> มีแต่ยิ้มอีแม่น่ะ มีแต่ยิ้มครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ